ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เซาธ์แฮมป์ตันหนึ่งเชลซีหนึ่งเก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมพรีเมียร์ลีกสิงห์บลูไล่เจ๊านักบุญเมื่อคืนวาน หนึ่ง นักบุญทำการบ้านในเกมรับมาดี เกมนี้ราฟฮาเซนฮุตเทิลต้องปรับเปลี่ยนขุมกำลังหลายตำแหน่งเนื่องจากตัวหลักมีการบาดเจ็บโดยจะโมฮัมเหม็ดซาลิซูลงเล่นแทนที่คลายวอลเกอร์ปีเตอร์สแต่ให้มาประจำตำแหน่งเป็นปราการหลังตัวกลางและส่งดีเนโปปีกดาวรุ่งความเร็วสูงลงเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาซึ่งนั่นทำให้เกมรับของเซาธ์แฮมป์ตันในเกมนี้กลับแข็งแกร่งขึ้นมาในทันตา ไล่กวดชนิดที่เกมรุกของเชลซีที่ว่าแน่ในช่วงหลังยังเจาะหาโอกาสเข้าทำแทบไม่ได้ โดยเฉพาะการขึ้นเกมจากวิงแบ็กที่เป็นทีเด็ดของสิงห์บลูถูกปิดตายชนิดที่เล่นแทบไม่ออกเลยตลอด เก้าสิบ นาที สอง มินามิโนะเปิดสิงทูเคิล ตลอด เจ็ด เกมที่ผ่านมาเชลซีภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างโธมัส ทูเคิลเพิ่งจะเสียประตูไปเพียง สอง ลูก ซึ่งหนึ่งในนั้นคือหนึ่งประตูในเกมวันนี้จากทาคุมิมินามิโนะตัวรุกชาวญี่ปุ่นที่ถูกยืมตัวมาจากลิเวอร์พูลโดยเจ้าตัวถือเป็นนักเตะคู่แข่งคนแรกที่สามารถยิงประตูใส่สิงห์บลูในยุคทูเคิลเลยก็ว่าได้ เพราะหนึ่งลูกที่สิงโตน้ำเงินครามเสียไปก่อนหน้านั้นเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นั่นเอง สาม ทูเคิลแก้เกมแบบอินดี้ ด้านเชลซีเกมนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังหลายตำแหน่งทั้งการส่งซูมาลงเป็นปราการหลังตัวกลางส่งกองเต้ลงเล่นแทนจอร์จินโย และจับริสเจมลงมาเป็นวิงแบ็กแทนที่โอดอยซึ่งต้องบอกว่ารูปเกมในครึ่งแรกของพวกเขาดูไม่ได้เลยเพราะแทบไม่สามารถหาจังหวะเข้าทำที่มีลุ้นจบสกอร์ได้ตลอด สี่สิบห้า นาทีแรก กระทั่งครึ่งหลังทูเคิลจัดการส่งคัลลั่ม ฮัดสัน-โอดอยลงสนามแทนที่อับราฮัมที่ดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่นาทีที่ สี่สิบหก แต่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงต่อจากนั้นอดีตนายใหญ่เปแอสเชรายนี้กลับถอดโอดอยออกและส่งซิเยกลงมาแทนทั้งที่หลายคนคาดว่าสตาร์ชาวโมร็อกโกจะลงมาแทนเจมส์และขยับโอดอยไปเล่นวิงแบ็กเหมือนนัดก่อนๆอย่างไรก็ตามหลังเกมกุนซือชาวเยอรมันออกมาเผยถึงประเด็นนี้ว่าผมแค่ไม่แฮปปี้กับรูปแบบการเล่นทัศนคติและวิธีการไล่บอลที่โอดอยแสดงออกมาในเกมนี้ผมคาดหวังความทุ่มเทแบบเต็มร้อยจากนักเตะทุกคน แต่ความรู้สึกของผมบอกว่ายังไม่รับจากเขาก็เท่านั้นอย่างไรก็ตามเรื่องวันนี้มันจบลงเท่านี้เกมหน้าเขายังจะคงมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองเหมือนนักเตะทุกคนที่อยู่ในทีมเหมือนเดิม เมาแบกหลังยอกตัดเกรดนักเตะเชลซีเกมบุกเสมอเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา คะแนนนักเตะเชลซีเอดูอาร์เมนดี้หกเต็มสิบ แทบไม่มีจังหวะเซฟสวยๆให้เห็นเลยส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะแนวรุกเจ้าบ้านมีโอกาสเจาะเข้าสู่พื้นที่อันตรายได้ค่อนข้างน้อย เซซ่าอาฟริกาตาเจ็ดคะแนนยังคงได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาซึ่งจัดว่าทำได้ดีตามมาตรฐานแทบไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นในเกมรับแต่ไม่มีโอกาสเติมขึ้นสูงให้เห็นมากนักในเกมนี้ อันโตนิโอ เรดิเกอร์ เจ็ด คะแนน ประจำการบริเวณทางกราบซ้าย ซึ่งยังคงทำได้ค่อนข้างดีตามมาตรฐาน มีจังหวะเข้าสกัดสวยๆให้เห็นหลายครั้ง เคิร์ตซูมา หกจุดห้า คะแนน ได้รับโอกาสลงสนามเป็นปลากระหลังตัวกลางแทนที่คริสเตนเซน ยังคงทำได้ดีลูกกลางอากาศ แต่มีส่วนที่ทำให้ทีมเสียประตูจากการประกบตัวพลาด จนมินามิโนะได้หลุดเดี่ยวเข้าไปยิง มาร์กอส อลอนโซ หกจุดห้า คะแนน วันนี้ดูจะโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ทั้งการเคลื่อนที่และการตัดสินใจ ดูจะเชื่องช้าไปพอสมควร ริชเจมส์ หกจุดห้า คะแนน วันนี้มีโอกาสเติมเกมขึ้นสูงอยู่บ่อยครั้ง แต่แทบไม่มีจังหวะวางบอลสวยๆให้เห็นเลย แถมยังพลาดโอกาสทองที่ได้โอกาสยิงจ่อๆข้ามคานในช่วงท้ายเกม เอ็นโกโลกองเต้ หกจุดห้า คะแนน ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในเกมนี้ ขยันไล่บอลตามสไตล์ แต่เกมรุกยังคงเป็นจุดอ่อนของเจ้าตัว เช่นเดียวกับการจ่ายบอลที่ดูเหมือนว่าจอร์จินโญ่จะทำได้ค่อนข้างดีกว่า มาเตโอ โควาซิช หกจุดห้า คะแนน ยังคงเล่นได้โดดเด่นในเกมแดนกลางในช่วงครึ่งแรก แต่หลังจากนั้นดูบทบาทจะลดลงไปพอสมควรในช่วงครึ่งหลัง เมสัน เมาท์ แปด คะแนน ดูจะเป็นคนที่เล่นได้โดดเด่นที่สุดในทีมเกมนี้ เรียกได้ว่าแบกเกมรุกเอาไว้บนบ่าเลยทีเดียว เรียกจุดโทษให้ทีมและลุกขึ้นมาสังหารอย่างเยือกเย็น แถมมีจังหวะสร้างสรรค์เกมสวยๆให้เห็นหลายครั้ง ติโม่ แวร์เนอร์ หก คะแนน วันนี้แทบไม่มีบทบาทกับเกมรุกมากนัก ไม่ว่าจะเล่นบริเวณริมเส้น หรือเป็นกองหน้าตัวเป้าในช่วงครึ่งเวลาหลัง โอลิวิเย่ร์ ชิรู ห้าจุดห้า คะแนน ได้รับโอกาสลงเล่นเพียง สี่สิบห้า นาที เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน แถมยังไม่สามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้เลยในช่วงเวลาที่อยู่ในสนาม ตัวสำรอง คัลลั่ม ฮัดสัน-โอดอยลงสนามในนาทีที่ สี่สิบหก แทนที่อับราฮัม ห้าจุดห้า คะแนน ลงมาในช่วงครึ่งหลัง มีส่วนกับเกมรุกอยู่บ้าง แต่ดูเหมือนการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร แถมยังถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายอีกด้วย ฮาคิม ซิเยคลงสนามนาทีที่ เจ็ดสิบหก แทนที่โอดอย ห้า คะแนน ได้รับโอกาสลงสนามในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย แต่ยังไม่สามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้ จอร์จินโญ่ลงสนามนาทีที่ เจ็ดสิบหก แทนที่โควาซิช ห้า คะแนน เช่นเดียวกับซิเยคที่ยังคงไม่สามารถยกระดับเกมได้หลังจากลงสนามมา ทูเคิลสับทัศนคติโอดอยเกมเจ้านักบุญ เกมดังกล่าวฮัสซันโอดอยถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่อับราฮัมในช่วงพักครึ่ง แต่ก็โดนถอดออกในนาทีที่ เจ็ดสิบหก โดยมีฮาคิม ซิเยคลงมาแทน นายใหญ่สิงห์บลูกล่าวว่าเราไม่เพียงแค่ครองบอล แต่ยังครองบอลได้ดีในแดนคู่ต่อสู้ด้วย เราขาดคุณภาพใน ยี่สิบ เมตรสุดท้าย และนั่นคือความจริง เราขาดความมุ่งมั่นความเกรี้ยวกราด และโอกาสแบบตัวต่อตัว เรา control ได้ในระยะ แปดสิบ เมตร การโต้กลับทั้งหมด และเมื่อคุณ control เกมแบบนี้ได้ และคุณต้องมาทำประตูจากจุดโทษ คุณได้เห็นถึงปัญหาอย่างชัดเจน ผมคิดว่าเราพังเกือบทุกจะโอกาสของตัวเอง ไม่มีการเซฟหรือการตั้งรับแบบน่าตกใจ เราตัดสินใจผิดพลาด ลื่น ยิงแรงเกินไป จ่ายสั้นเกินไป เล่นผิดพลาด ตัดสินใจผิดพลาด รวมแล้วเราอันตรายไม่พอ เราขาดความแม่นยำ มันชัดเจน เอ็นโกโลกองเต้ยอดเยี่ยมมาก มัตเตโอโควาซิชก็ด้วย โดยทั่วไปแล้วเราแข็งแกร่ง เราต้องใช้โอกาสจากการโต้กลับ ใช้สปีดที่ดีกว่านี้ และถ้าเราไม่ทำมัน มันก็เป็นอะไรที่ยาก และยากกว่าในการที่จะทำประตู เราไม่ได้มีโอกาสในวันนี้ ขณะเดียวกันทูเคิลยังตำหนิฮัดสัน-โอดอยที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงพักครึ่ง และโดนเปลี่ยนออกว่า ผมไม่พอใจกับภาษากาย ทัศนคติของเขากับบอล และผมรู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะให้พลังงานกับทีม มันเป็นการตัดสินใจที่ยากสำหรับเขาในวันนี้ แน่นอนวันพรุ่งนี้มันจะถูกลืม เมสัน เมาท์ยันมีความสุขได้ร่วมงานกับทูเคิล มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษกล่าวว่า เรา control เกมได้อย่างมากในครึ่งแรก เราพูดถึงครึ่งแรก เราไม่ได้สร้างโอกาสมากพอในพื้นที่สุดท้าย มันแย่มาก พวกเขามีเพียงโอกาสเดียวและก็ทำประตูได้ พวกเขาทำให้เราไม่ทันตั้งตัว สำหรับการเติบโตมาด้วยการเป็นแฟนบอลของพอร์ตสมัธและยิงประตูใส่เซาธ์แฮมป์ตัน ซึ่งเป็นคู่แค้นกันได้ เขากล่าวว่า มันมีความหมายสำหรับผมมากกว่าเดิมเล็กน้อย แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการคว้าชัยชนะให้ได้ เราจำเป็นต้องเอาชนะในเกมแบบนี้ ถ้าเราต้องการทำอันดับขึ้นไป เราต้องไปดูถึงสิ่งที่ผิดพลาด ผมจะทำหน้าที่ยิงจุดโทษต่อไป ผมมีความมั่นใจอยู่เสมอ นอกจากนี้เมาส์ยังได้พูดถึงการทำงานร่วมกับโธมัส ทูเคิล กุนซือใหม่ของทีมว่า ผมสนุกกับมันนะ เราต้องเก็บชัยชนะให้ได้ และผลักดันเพื่อที่เก็บผลการแข่งขันต่อไป โธมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีเปิดเผยว่า จะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอย่างเพียงพอเพื่ออนาคตของเขากับสโมสร หัวหอกวัย สามสิบสี่ ปี จะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ดีเขายังคงทำผลงานดีต่อเนื่อง เมื่อได้โอกาสลงสนามยิงไปแล้ว สิบ ประตู แม้เป็นตัวจริงแค่ เก้า นัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ นับตั้งแต่ทูเคิลเข้ารับงานนั้น ดาวยิงน้ำหอมเป็นตัวจริงแค่ สอง นัดและสำรองอีกหนึ่งเกม กระนั้นทูเคิลแสดงความชัดเจนว่านักเตะรายนี้ยังไม่ได้หมดอนาคตแต่อย่างใด โค้ชชาวเยอรมันกล่าวว่ามันเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้ ในฤดูกาลนี้ยังเร็วไปนะ ผมไม่มีเวลามากพอที่จะตัดสินใจเรื่องแบบนี้ เพราะผมเพิ่งเข้ามาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน และเราต้องการเวลามากกว่านี้ในการทำความรู้จักกลุ่มนักเตะให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนสมควรได้รับเวลามากกว่านี้ในการแสดงคุณค่าของตัวเองกับทีมนะ สิ่งที่ผมพูดได้คือ จนถึงตอนนี้ผมโคตรมีความสุขที่เขาอยู่ที่นี่ เขาคือหนึ่งในกองหน้าระดับท็อปในกรอบเขตโทษ ร่างกายของเขาแข็งแกร่ง เขาจับบอลแรกแหลมมาก เขาเก่งมากๆในเรื่องนี้ แล้วยังเก่งในเรื่องการโหม่งบอลอีกด้วย เขาทำได้เยี่ยมในเกมพบกับนิวคาสเซิล เขาซ้อมได้ดีมากๆ น่าประทับใจจริงๆ ตอนนี้เขาคือนักเตะกุญแจสำคัญภายในทีมนะ เขาคือคนสำคัญ บางทีอาจไม่ใช่เพราะเขาลงเล่น เก้าสิบหก นาที แต่เป็นแนวทางที่เขาประพฤติตัว และประสบการณ์ส่วนตัวของเขาตลอด สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลกระทบในเชิงบวกอย่างยิ่ง ตามที่เราคาดหวังเอาไว้ ยังไม่คุ้มค่าตัว ห้าแข้งใหม่สอนล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังจากที่หลายสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกได้ลงทุนคว้านักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพช่วงก่อนเริ่มฤดูกาลนี้ แต่กลับมีดาวดังหลายๆคนทำผลงานได้ไม่คุ้มกับเงินค่าตัวที่จ่ายกันไป โดยเฉพาะห้าแข้งดังที่มีชื่อเสียงคุ้นหูของแฟนบอลเป็นอย่างดี ซึ่งถูกคาดหวังเอาไว้ว่าจะต้องโชว์ฟอร์มแจ่มแน่นอน แต่กลับสอกกลายเป็นห้าดีลที่ล้มเหลวที่สุดได้เหมือนกัน เพราะยังโชว์ฝีเท้าได้ไม่คุ้มค่าตัวเลยด้วย หนึ่ง แกเรตเบล ยอมจ่ายเงินค่ายืมตัวสูงถึง สิบสาม ล้านปอนด์เพื่อจะได้ดึงกลับมาเล่นในถิ่นเก่าที่เคยวาดลวดลายในช่วงระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสาม มาก่อนนั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าสเปอร์จะเจอปัญหาเดียวกับเรอัลมาดริดต้นสังกัดที่แท้จริง ซึ่งได้ช่วยกันแบกภาระจ่ายค่าเหนื่อยให้ทีมละ สามแสน ปอนด์เลยทีเดียว เนื่องจากดาวเตะทีมชาติเวลมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตเหมือนเดิม จึงไม่สามารถใช้งานได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย และต้องให้นั่งเป็นตัวสำรองเพื่อรอการเปลี่ยนตัวในช่วงครึ่งหลังอยู่เป็นประจำเลย สอง ไค ฮาแวร์ตซ์ เพราะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มฮอตของศึกบุนเดสลีกาเมื่อฤดูกาลก่อน ทำให้เชลซียอมจ่ายเงินค่าตัวให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อดึงมาทำหน้าที่ปั้นเกมในแดนกลางเสียเลย แต่มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีกลับมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบการเล่นฟุตบอลของอังกฤษ คล้ายๆกับติโม่ แวร์เนอร์ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติเดียวกัน จึงต้องนั่งเป็นตัวสำรองไปก่อน สาม ดอนนี่ ฟานเดเบก จริงๆแล้วแมนยูไนเต็ดมีกองกลางฝีเท้าดีให้เลือกใช้งานได้หลายคนเลย แต่ยังยอมจ่ายเงินซื้อมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์มาจากอาแจ็กซ์ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งไม่รู้ว่าอยากได้ตัวมาร่วมทีมจริงๆ หรือเพื่อลดกระแสของแฟนบอลที่อยากให้สโมสรเสริมทัพในช่วงก่อนเริ่มฤดูกาลนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือแข้งใหม่เป็นได้เพียงแค่ตัวสำรอง และยังไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้เสียที สี่ ติโม่ แวร์เนอร์ เคยเป็นนักเตะเนื้อหอมที่ฉุดกระชากแย่งชิงมาจากลิเวอร์พูลในช่วงก่อนเริ่มฤดูกาลนี้ แม้เชลซีจะเป็นฝ่ายสมหวังจากการยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับอาร์เบไลป์ซิก เป็นจำนวนเงิน สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ แต่ดูเหมือนว่ากองหน้าทีมชาติเยอรมนีจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบการเล่นของฟุตบอลอังกฤษ จึงทำผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกได้แบบน่าผิดหวังมากๆ เพราะเพิ่งสอยตะข่ายได้เพียง สอง ประตูในช่วงหลังลงสนามไปแล้ว ยี่สิบสาม เกม ห้า เรียนบูสเตอร์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอุตส่าห์ยอมทุบกระปุกจ่ายเงินซื้อมาด้วยค่าตัวเป็นสถิตินักเตะที่แพงที่สุดของสโมสรสูงถึง ยี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว แต่อดีตเด็กปั้นของลิเวอร์พูลกลับไม่สามารถช่วยแนวรุกได้เลย เพราะยังยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว จึงต้องแปรสภาพกลายเป็นตัวสำรองเสียด้วยซ้ำ ส่วนผลงานของทีมยังคงรั้งตำแหน่งบ๊วยเป็นอันดับสุดท้ายของตารางคะแนน ซึ่งมีโอกาสกระเด็นตกชั้นสูงมากๆ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ